สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอที่ดินแปลงสวยราคาถูกๆนะคะ ท่านใดกำลังมองหาซื้อที่ดินราคาเบาๆ ต้องการพื้นที่กว้างๆ สไตล์บ้านสวนแบบนี้นะคะทุกท่านแปลงนี้เลยค่ะ เนื้อที่ 4 ไร่ 20 ตารางวาเลยค่ะ บ้านพร้อมสวนผลไม้ต่างๆนะคะ ซึ่งบนพื้นที่เป็นโครงสร้างหลังใหม่ 1 หลัง และมีหลังเล็ก 1 หลัง 2 ห้องนอนค่ะ มีสวนนะคะ ซึ่งบนพื้นที่สวนนี้มีต้นมะนาว ต้นทุเรียน ส้มโอ มะพร้าว ฝรั่ง มะม่วง หลากหลายชนิดเลยนะคะ ได้วางระบบน้ำหยดไว้เรียบร้อยทั้งสวนค่ะทุกท่าน มีฝรั่งด้วยนะคะกำลังติดผลผลิตกันเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน สามารถนำรับประทานในครัวเรือนได้สบายเลยนะคะ หรือจะเก็บเพื่อเป็นรายได้นะคะ ก็สามารถนำไปขายกันได้ค่ะ พื้นที่กว้างขวางมีสระน้ำด้วยนะคะ เลี้ยงปลาได้ค่ะ และยังสามารถนำน้ำมาใช้ภายในสวนได้สบายเลยทีเดียว ทำเลตรงนี้นะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองเพียงแค่ 20 กิโลเมตรนะคะ อยู่ที่ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ ที่ดิน 4 ไร่ 20 ตารางวาพร้อมโครงสร้างบ้าน 2 หลังนะคะ หลังเล็กอยู่ได้แล้วนะคะทุกท่าน ส่วนหลังใหญ่นะคะ ยังสามารถที่จะต่อเติมเพิ่มได้อีกนะคะ ราคาเหมาแปลงเพียง 2,600,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป มีพิกัดของแปลงใส่ไว้ด้วยนะคะ เน้นติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยค่ะ คุยเจรจากันโดยตรงได้เลยนะคะ JK โนแนะนำกันเพียงเท่านี้ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ